สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของการจะมีอะไรออกมาชุมนุมอะไรประมาณนี้หรือเปล่าในอนาคตข้างหน้าแล้วเกิดอะไรขึ้นจะเนี่ยโอ้ยก็ได้มีหลายฝ่ายออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยออกมาเดินกันให้อย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวเพราะว่าคนจะต้องเยอะแน่นอนกันเลยทีเดียวอีกบางส่วนละจ้าอีกบางส่วนก็เชื่อไม่ติดนะครับท่านผู้ชมอย่างแน่แท้กันเลยทีเดียวเขาคนนั้นคือใครบ้างจะเนี่ยโอ้ยมันก็หลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ครับท่านไม่ใช่ครับท่านไม่เกี่ยวนะครับท่าน โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหนึ่งในนั้นออกมาเป็นไปที่เรียบร้อยครับท่านเปิดตัวอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมนะเนี่ยใครล่ะจ๊ะวันชัยสอนสิรินะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเนี่ยไม่เชื่ออย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวครับท่านว่าจะมีการรวมตัวแล้วก็จะจุดติดนะครับท่านผู้ชมไอการรวมตัวของม็อบนั้นเนี่ยอาจจะจุดติดอะไรประมาณนี้แต่มันเกิดอะไรขึ้นจ้าวันชัยสอนสิริออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับท่านบอกว่าเนี่ยโอ้ยมันไม่เหมือนกับ20 ปีก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมที่จะปลุกปมประเด็นทักษิณอะไรประมาณนี้ไม่จงรักภักดีแล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วก็ไม่เชื่ออย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยว่าจะมีสภาพของคนรุ่นใหม่ครับท่านถามยังไงเจ้าวันชัยเอ้ยที่จะออกไปเดินนะครับท่านผู้ชมเดินตามพวกกลุ่มพันธมิตรอะไรประมาณนี้ครับท่านพร้อมกันนี้นะเนี่ยได้มีการฉะคุณสนธิลิ้มทองกุลส่งผลให้สนธิลิ้มทองกุลนั้น รู้สึกว่าได้ออกคลิปนะครับท่านผู้ชมซัดวันชัยสอนสิริอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านตอนนี้ก็ซัดกันไปซัดกันมาแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าทักษิณกลัวเกรงบ้างหรือไม่นะเนี่ยหลังจากที่มีอาจารย์คนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหลายลางกันเลยทีเดียวครับท่านในตัวนี้นะเนี่ยได้ทำการออกมาคุยโวคุยโม้หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจบอกว่าเนี่ยตอนนี้ทักษิณกลัวแล้วถามกลัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกลัวคนก่อม็อบนะครับท่านผู้ชมแล้วน้องหนูเชื่อไหมจ๊ะ ไม่มีทางเชื่อนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ครับท่านเหมือนกับว่าเนี่ยอำนาจเต็มมาเป็นของข้าแล้วแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเอ้ยตอนนี้ก็อาจจะออกมานะครับท่านผู้ชมปั่นครับท่านปั่นต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยการบอกว่าเนี่ยจากนายกอิงนะครับท่านรู้สึกว่าสื่อของสนธิลิ้มทองกุลนั้นได้ทำการลงเองนะครับท่านผู้ชมประมาณที่ว่าอะไรวะเนี่ยเอ้ยไม่รับฟังนะครับท่านผู้ชมหรือว่าไม่ยกเลิก MOU 44 อย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวมันส่งผลถึงอะไรจ้ะเนี่ยน่าจะส่งผลถึงการประกาศนะครับท่านผู้ชมประกาศว่าอะไรจ้าประกาศเหมือนหรือเปล่านะครับท่านประกาศว่าเนี่ยถ้าเกิดม็อบจะออกมาก็น่าจะออกมาได้เลยอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจขณะเดียวกันทักษิณชินวัตรครับท่านก็เมินสนธิอีกแล้วนะเนี่ยไม่กังวลเหลือเกินครับท่านปมประเด็นจะปลุกม็อบลงถนนอะไรประมาณนี้หลังจากเมื่อวานครับท่านสนามบินแทบแตกนะเนี่ยเสื้อแดงแห่ต้อนรับทักษิณชินวัตรครับท่านปราศัยใหญ่ นายกอบจ.อุบลนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วทีนี้ก็มีการเอามาเทียบนะเนี่ยถามเทียบอะไรวะเทียบระหว่างที่คนที่เดินทางไปทำเนียบนะครับท่านผู้ชมกับสนธิลิ้มทองกุลอะไรประมาณนี้แล้วก็ เทียบกับที่ทักษิณไปสนามบินอุดรนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าเกิดสองฝักสองฝ่ายมาประจันหน้ากันนี้นะเนี่ยใครจะเยอะกว่ากันอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่วันชัยสอนสิริก็ออกมาเชื่อครับท่านเชื่อมั่นอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนี้ยุคมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เราก็อยากจะเดินถามเดินไปไหนเดินไปเซเว่นปากซอยนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เกี่ยวอะไรกันแล้วตอนนี้ก็มีการรวมตัวกันแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยไทยโพสต์ส่งเข้าตะกวดไม่ใช่โอ้ยตายแล้วกูผิดนะเนี่ยโดยไทยโพสต์ส่งเข้าประกวด เผยเบื้องหลังคนดังต้านระบอบทักษิณแล้วก็รวมตัวประเดินงานแรกลุยปปชนะครับท่านผู้ชมก็มีทั้งเหล่าบรรดาเสื้อเหลืองครับท่านแล้วก็บรรดากปปสสลิมนกหวีดลอดช่องทั้งหลายแหล่ครับท่านแล้วก็พลาดไม่ได้นะเนี่ยไอ้ม็อบคบทนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นม็อบที่มีความอดทนสูงครับท่านสูงอย่างน่าใจหายกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยจัดมาปีกว่านั้นเนี่ยสภาพคนยังได้เท่านี้เฮ้ยทำไมน้องหนูดูถูกม็อบแบบนี้ล่ะจ๊ะอันนี้มันก็ต้องดูถูกนะครับท่านผู้ชมไม่มีการดูผิดกันเลยทีเดียวครับท่านอ้างตนนะเนี่ยว่าเป็นคณะนักศึกษาปฏิรูปประเทศส้นตีนส้นมืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ละคนสภาพเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะสภาพมันไม่น่าจะเป็นนักศึกษาได้นะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นพ่อแม่ของนักศึกษาอีกทีอะไรประมาณนี้เอ๋ยแบบนั้นน่าจะได้มีการปรากฏตัวรวมตัวครับท่านมีนายพิชิตชัยมงคลแกนนำกลุ่มเครือข่ายอะไรของมันนะครับท่านผู้ชมอ้างตัวเป็นนักศึกษาครับท่านว้ายตายแล้วนายแล้วนะเนี่ยถ้าเกิดผมเป็นนักศึกษาคงจะต้องหลั่งน้ำตาแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยนักศึกษาอะไรวะเนี่ยมึงอย่ามาอ้างแบบนี้ได้ไหมเพราะอะไรจ้ามันเหมือนกับจะทำให้สภาพนักศึกษานะครับท่านผู้ชมแต่ละคนมองไปนะเนี่ยเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้นักศึกษาไม่ใช้โฟมล้างหน้าไม่ใช้ครีมกันแดดกันเลยเหรอเนี่ยแต่ละคนครับท่านหน้าตาก้านดำอะไรประมาณนี้ก็ยังจุดไม่ติดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้รวมตัวกันแล้วเว้ยเฮ้ยคุยโวโตลั่นเพื่อประเทศชาติและความยุติธรรมแล้วมีใครบ้างจ๊ะโอ้ยอะไรวะเนี่ยหลายคนคงทราบแล้วกูยังไม่ทราบเลยว่ะเมื่อวานมีการรวมตัวกันครั้งใหญ่ในรอบหลายสิบปีของบุคคลที่ห่วงใยบ้านเมืองอย่างสุดล้ำนะครับอาทิเช่นแก้วสรรอธิโพนายเจิมศักดิ์ปิ่นทองอะไรประมาณนี้ตู่จตุพรพงษ์พันธ์ไม่พลาดครับท่านทนายนกเขาก็ต้องโผล่มาด้วยนะเนี่ยปานเทพพัวพงษ์พันธ์นายสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่คุณสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมนะครับท่านผู้ชมเจ็บปวดเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยไม่รู้ว่ามากหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ทำการลาออกจากท็อปนิวครับท่านให้เหตุผลว่าอะไรจ้ะเนี่ยมันเป็นแบบนี้ไปได้ผือวะเนี่ยมันมีลูกน้องไอ้ข่าวลงมาแบบนี้นะครับท่านมันมีลูกน้องนั่นเนี่ยส่งไลน์มาว่าเฮ้ยบอกให้หยุดจ้อการเมืองหรือว่าจ้ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมประมาณว่าช่วยเงียบเงียบปากไปหน่อยอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะคุณสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมหรือว่านายสนธิยานหนูแก้วนะครับท่านก็ออกจากท็อปนิวไปไม่รู้ตอนนี้ยังถือหุ้นอยู่หรือว่าขายทิ้งไปหมดแล้วก็ไม่อาจบอกได้แล้วก็ขวัญสลวงมันคือใครวะอ๋อก็น่าจะเป็นเมียของแก้วสรรอติโพนะครับท่านผู้ชม แล้วก็กิตติศักดิ์ปกติ ปกติเปล่าวะอ๋อนามสกุลมันปกตินะครับท่านผู้ชมนึกว่าเขาบอกว่าไอ้ตัวคนที่ยังปกติอยู่สมเจตบุญถนอมครับท่านสมชายแสวงการนั้นเนี่ยชาญชัยอิสระเสนารักษ์พิชิตชัยมงคลแกนนำนักศึกษาอะไรสักอย่างหนึ่งคปทครับท่านนายวรงค์เดชกิจวิกรมไม่พลาดด้วยเฮ้ยหมอตุลครับท่านสิทธิสมวงศ์เฮ้ยหมอตุลหรือเปล่าวะเนี่ยที่เคยจัดไอ้อะไรวะเนี่ยตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆนะครับท่านถ้าเกิดผิดขออภัยด้วยนั่นเนี่ยอันนี้พูดให้ฟังว่าหรือเปล่าหรือไม่นะครับท่านเป็นการตั้งคำถามไอ้ม็อบเสื้อหลากสีที่เคยมีอดีตนะครับท่านผู้ชมมีมาในอดีตอะไรประมาณนี้เกิดอะไรขึ้นจ้านำพามาถึงการเป็น อะไรวะชื่อให้คนเรียกว่าเป็นม็อบสลิมอะไรประมาณนี้หรือเปล่าผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วชุมนุมได้ผลหอกดาบอะไรไหมจ๊ะถ้าเทียบกับม็อบสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมถ้าเทียบกับม็อบสนธิลิ้มในอดีตนี่เรียกว่าห่างชั้นกันอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนิพิษอินทรสมบัติก็ไม่พลาดครับท่านสสที่สอบได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าได้อย่างไรให้ไม่เข้าสภานะเนี่ยแห่งพัทลุงก็มาด้วยครับท่านหลังจากเจอโฆษกอะไรวะเนี่ยพรรคประชาชนนะครับท่านหรือว่ารองโฆษกก็ไม่รู้นะเนี่ยนางลิซ่าพักขมลอะไรสักอย่างหนึ่งครับท่านบอกว่าเนี่ยนายนิพิษเนี่ยควรจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่ามาเผยปากอ้างว้างวิพากษ์วิจารณ์อะไรประมาณนี้พรรคประชาชนนั้นเนี่ยไม่มีสันดานครับท่านแบบไหนจ้าแบบพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมที่ต้องปาแฟ้มขว้างแฟ้มลากเก้าอี้ประธานสภาอะไรประมาณนี้โอ้ยก็หนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมเรามาเจอกันอีกครั้งเพราะระบอบทักษิณชินวัตรระบอบชินวัตรและรัฐบาลที่บริหารประเทศสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เราเสียดินแดนแล้วก็การหารือก็มีหลายเรื่องนั้นเนี่ยเลยเรื่องความยุติธรรมเรื่องบ่อนคาสิโนเรื่อง MOU 44ทางออกทางรอดประเทศไทยที่ไม่ใช่การรัฐประหารทุกอย่างล้วนมาจากความห่วงใยจากบ้านเมืองทั้งสิ้นอะไรประมาณนี้แล้วจะมีผลกระเพื่อมไหมจ๊ะถ้าเกิดให้น้องหนูมองเนี่ยโอ้ยถ้าเกิดกระเพื่อมนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดพูดถึงสมัย15ปี20ปีก่อนนี่อาจจะมีการสอบกระเพื่อมหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ครับท่านหลายภาคส่วนนั้นเนี่ยก็ยุส่งกันเลยว่าเฮ้ยอย่าเที่ยวกันปรึกษานานเพราะอะไรเป็นแบบนั้นจะเนี่ยไม่ห่วงบ้านเมืองเหรอเดี๋ยวจะมีม็อบไม่กลัวเว้ยเฮ้ยกลัวว่าจะไม่มีนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ผมได้ยินแล้วก็ปวดใจอีกแล้วแล้วทำอย่างไรต่อไปจ้า ก็ข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ครับท่านทักษิณชินวัตรหลังจากตอนนี้เป็นเสือติดปีกแล้วนะครับท่านผู้ชมปัดสั่งแก้กฎหมายกลาโหมยันไม่รู้เรื่องแนะภูมิใจไทยรีบหล่อไปไหนจะค้านก็ถามกันก่อนวอนหล่อช้าช้าหน่อยนึงอะไรประมาณนี้อนุทินชาญวีรกุลออกมาโต้เดือดไหมจ๊ะอนุทินก็บอกว่าเนี่ยเอ้ยทักษิณเขาเป็นคนที่ผมยังเคารพอยู่เสมอนะครับท่านผู้ชมเป็นเจ้านายเก่าอะไรประมาณนี้โอ้ยก็จับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านขนาดเดียวกันนั้นเนี่ยบุคคลคนหนึ่งเว้ยเฮ้ยที่หายไปนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าหายไปไหนเขาคนนั้นคือใครจ้าลุงกำนันนะครับท่านนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าเกิด MOU 44นั้นเนี่ยมีปัญหาคาราคาซังเฮ้ยทำไมตอนนี้สุเทพเทือกสุบรรณไม่ออกมาวะแล้วเราก็สงสัยว่าเฮ้ยสุเทพแกหายไปไหนวะเนี่ยค้น Google ตามที่พลเอกประยุทธ์เคยบอกให้ประชาชนชาวไทยเข้า Google กันด้วยสุเทพเทือกสุบรรณกด Enter ปังเข้าไปรู้สึกว่าตอนนี้สุเทพแกมีโครงการนะครับท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ยพัฒนาระบบการศึกษาหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งครับท่านเกี่ยวกับเรื่องการศึกษานะเนี่ยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไอ้ก็ได้ประกาศแขวนนวมเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมทีนี้ส่งผลให้สลิ่มบางส่วนครับท่านเดือดกันเลยนะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะอุตส่าห์มาเดินตามสุเทพปี57ทำไมตอนนี้สุเทพไม่ออกมาบ้างแบบนี้ก็อาจจะเรียกว่าอยู่เป็นนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจเพราะตอนนี้ครับท่าน ม็อบจะมีก็ไม่น่าจะมีนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดผมนะเนี่ยถามความเห็นส่วนตัวผมอยากให้มีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อยากจะให้รีบออกมากันให้อย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้เพราะอะไรจ้ะเนี่ยการชุมนุมเป็นสิทธิพื้นฐานนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะได้รู้ด้วยครับท่านว่าขุมพลังนั้นยังจะมีมากน้อยหรือไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โดยหลายภาคส่วนครับท่าน20 ปีผ่านไปนะเนี่ยอายุก็แก่ชรามากขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นอย่างไรต่อจ้ามเฮ้ยอันนี้พ่อผมนะครับท่านผู้ชมผมเดือดเหลือเกินกันเลยทีเดียวพ่อเขาก็ถามนะเนี่ยเฮ้ยนัดถามมีอะไรจ้ะพ่อเนี่ยคิดจะออกไปเดินม็อบกันบ้างไหมกับพวกแบบนี้อะไรประมาณนี้โอ้ยเราก็บอกว่าคิดนะครับท่านเนี่ยคิดจะไปอะไรประมาณนี้พ่อผมก็บอกมาฟังดอกแรกกระแทกกลางกระบาลกันเลยทีเดียวมึงไม่อายบ้างเหรอถามทำไมเป็นแบบนั้นจ้ะพ่อเนี่ยไปเดินตามแบบนี้นะเนี่ยมึงน่าจะหัดอายซะบ้างอะไรประมาณนี้ผมก็บอกว่าครับครับครับเนี่ยจะไปเพราะอะไร จะไปเพราะอะไรวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านกระแสเกาะกูดอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะปลุกติดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ถ้าเกิดเป็นถามตัวผมเป็นการส่วนตัวจุดไม่ติดนะครับท่านผู้ชมหลังจากมีการออกมาอ้างเรื่องหลายเรื่องหลายราวกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้ปรามาสว่าม็อบจะจุดไม่ติดนะครับท่านผู้ชมแต่ เป็นห่วงครับท่านว่าจะไม่ออกมาอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีฉะนั้นรีบออกมาให้อย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวก็จะดีนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้ยิ่งดีแน่ถามยิ่งดีแน่คืออะไรจ๊ะเนี่ยดีแน่ยิ่งดีแน่เป็นยิ่งลักษณ์ได้หรือไม่บอกยังไม่ได้เว้ยเฮ้ย add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมกล้วยหอมทองอบธรรมชาติครับท่านอร่อยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียว300 กรัม150 บาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชม500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลาหมึกกรอบเบนโตะครับท่าน200 กรัม100เท่าไหร่วะ150 บาทนะครับท่านผู้ชมถูกเปล่าวะไอเราก็ จำผิด200 กรัม150 บาทปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชม150 บาทครับท่านหลากหลายนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ได้กินมากกินหลากหลายครับท่านขอบคุณท่านทั้งหลายมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโอ้ยก็น่ากลัวเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยตอนนี้นายกแพทองธารชินวัตรนะครับท่านผู้ชมนายกรัฐมนตรีครับท่านได้ยินการรวมตัวแล้วนะเนี่ยสมมตินะครับท่านผู้ชมสมมุติไว้เฮ้ยถ้าเกิดสมมติได้ยินการรวมตัวของกลุ่มนกหวีดสลิ่มลอดช่องต่างๆนานาบรรดากลุ่มเสื้อเหลืองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไอ้กลุ่มแดงบางส่วนอะไรประมาณนี้คงคิดในใจวายวายวายถามไว้อะไรวะอิงเนี่ยไอพี่อิงบอกผมมานะเฮ้ยกลัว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 หรือเปล่า เมื่อวานก็ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่สนเว้ยเฮ้ยแล้วไม่สนแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้า ทีนี้ก็เหมือนกับเป็นการโยนเชื้อเพลิงเข้ากองไฟหรือไม่นะครับท่านผู้ชม มันเหนื่อยเหลือเกินครับท่านพูดไปด้วยนึกคำพูดไปด้วยอะไรประมาณนี้ ก็ทำการเลื่อนหาข่าวอยู่นะครับท่านโดยตอนนี้ก็มีการออกมาตีข่าวต่างๆนานาเจอแล้วเว้ยเฮ้ยอันนี้สื่อจาก MGR ส่งเข้าประกวดมาของสนธิลิ้มทองกุลนะครับท่านผู้ชมนายกอิงครับท่านเผยเห็นหนังสือนายสนธิแล้วค้าน MOU 44 อะไรประมาณนี้ฉันเห็นแล้วจ้าแล้วเป็นอย่างไรจ้ายกเลิกหรือไม่ยันเดินหน้าต่ออย่างไม่หยุดยั้งอ้างเพื่อประโยชน์ประเทศชาติครับท่านแล้วก็ลั่นนั้นเนี่ยไม่เปิดเวทีสาธารณะนะครับท่านผู้ชมต้องเติมหรือไม่ไว้ก่อนครับท่านเดี๋ยวสารที่ผมได้มานี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงอะไรนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจครับท่านก็เป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องข้อ6ข้อ7อะไรสักอย่างหนึ่งที่สนธิแกออกมานะครับท่านผู้ชมทีนี้น่าจะเป็นการส่งสัญญาณแล้วครับท่านแต่ส่งสัญญาณนั้นเนี่ยส่งสัญญาณเร็วเกินกว่าที่ผมคิดนะครับท่านผู้ชมตอนแรกนึกว่าจะนานกว่านี้เว้ยเฮ้ยแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเอ๋ยตอนนี้ก็ออกมาอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวครับท่านว่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้อะไรประมาณนี้ไม่ยกเลิกเว้ยเฮ้ยหัวแข็งเดินต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองครับท่านขณะเดียวกันตอนนี้นายประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่โดนทักษิณชินวัตรนั้นเนี่ยผมเดือดเหลือเกินกันเลยทีเดียวถามเดือดทำไมมึงกระพริบตาทำไมโชว์ให้ดูว่ากระพริบตานะครับท่าน ไม่กระพริบยายไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะครับท่านหลังจากที่ทักษิณชินวัตรนั้นเนี่ยออกมากล่าวหามีการเกาะโต๊ะครับเป็นบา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 อย่าเป็นแดงแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าตอนนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมเริ่มรับหน้าตาตัวผมเองไม่ได้ครับท่านบางส่วนนั้นเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยน้องนัทถามมีอะไรจ้าคุณพี่ หยุดทำหน้าตาแบบนี้ผมก็น้อมรับฟังนะครับท่านผู้ชมบอกน้องหนูนั้นเนี่ยเชื่อหรือเปล่าถามมีอะไรจ้าพี่น้องนัทเนี่ยดูดีนะแต่ไม่ดูดีกว่าอะไรประมาณนี้ ก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ครับท่านมาแล้วจ้าศิระเจนจาคะกลัวที่ไหนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ปรึกษานักกฎหมายแล้วครับท่านเพราะว่าแกเปิดอะไรวะเนี่ยสำนักงานกฎหมายนะครับท่านผู้ชมเรื่องอะไรจ้าเนี่ยที่ต้องปรึกษานักกฎหมายอะไรประมาณนี้ปรึกษาทนายความไปเพราะอะไรจ้าเพราะว่าโดนอะไรวะพลังประชารัฐหรือว่าประวิตรนะครับท่านผู้ชมฟ้อง50ล้านบาทกันเลยทีเดียวศิระเจนจาคะก็ไม่หวั่นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกครับท่านไม่ได้มีปัญหากับพลังประชารัฐนั้นเนี่ยแต่น่าจะมีปัญหากับตัวบุคคลครับท่านเราได้ยินแล้วนะเนี่ยก็สับสนนะครับท่านผู้ชมไอ้ศิระเจนจาคะแกมีปัญหา กับไพบูลย์ผู้น้อมนำคำสอนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไพบูลย์ครับท่านหลังจากที่มีกระแสข่าวนะครับท่านผู้ชมพลังประชารัฐครับท่านฟ้องอะไรวะเนี่ยศิระเจนจาคะนะครับท่านผู้ชม50ล้านบาทกันเลยทีเดียวอันนี้ก็ต้องว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมศิระเจนจาคะก็บอกว่าเนี่ยไม่เป็นไรถ้าเกิดเขาฟ้องผมนะเนี่ยแล้วก็ญาติพี่น้องของผมก็จะไม่เลือกพรรคนี้อีกอะไรประมาณนี้ศิระก็ทำท่านะครับท่านผู้ชมไม่มีกลัวครับท่านเดินหน้าแล้วฆ่ามันมาแล้วจ้าตอนนี้หลังจากมีกระแสลือหนูหานะครับท่านผู้ชมยิ่งกว่าหนาหูกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยว่าตอนนี้ประวิตรเริ่มจะหมดสภาพ ตั้งนานแล้วบอกว่าโอ้ยตายแล้วตายแล้วยังไม่มีตอนนี้มีข่าวลือสนั่นลั่นทุ่งนะครับท่านผู้ชมว่าประวิตรวงษ์สุวรรณครับท่านวางมือแล้วนะเนี่ยเตรียมจะเซ้งพลังประชารัฐครับท่านไม่รู้เซ้งจะมีคนเอาหรือเปล่าไพบูลย์ผู้น้อมนำคำสอนมาแล้วจ้าโต้ข่าวลือปมนายประวิตรครับท่านวางมือแล้วก็ข่าวที่จะมีการเซ้งพลังประชารัฐมั่นใจคุยโวโตลั่นเลือกตั้งครั้งหน้าได้สสเพิ่มแน่เฮ้ยเราตอนแรกได้ยินข่าวนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ search Google อีกแล้วครับท่านใครวะเนี่ยมันชื่อเพิ่มแน่อ๋อสุดท้ายไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมยังมั่นใจครับท่านว่าพรรคของตัวมันเองนั้นเนี่ยจะได้สสเพิ่มแน่ เอ้ยมันก็จริงนี่หว่าเอ้ยขออภัยด้วยนะเนี่ยเมื่อกี้ผิดพลาดนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ผิดพลาดว่าจะได้สสเพิ่มแน่เพิ่มไม่แน่อันนี้ไม่ใช่นะครับท่านลืมไปนะเนี่ยตอนนี้ตัวดูดคะแนนเขาไปอยู่พลังประชารัฐแล้วนะครับท่านผู้ชมเขาคนนั้นคือใครจ้าวันอยู่บำรุงครับท่านหลังจากได้ออกมาโอภาปาใสนะเนี่ยผมมี FC ครับท่านติดตามใน Facebook นะเนี่ยถามเท่าไหร่จ้า1,200,000 เสียงกันเลยทีเดียว1,200,000 คนกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้ฉะนั้นบรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายแหล่เว้ยเฮ้ยถ้าเกิดอยากจะเรียกใช้บริการก็เรียกใช้ได้นะครับท่านหลังจากมีปัญหากับพรรคเพื่อไทยตอนนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าจะได้เข้าสภารอบหน้าหรือไม่ไม่อาจแน่ใจแต่พลังประชารัฐก็ยังฝันใฝ่นะครับท่านผู้ชมมั่นใจครับท่านเผยจะเป็นหัวหน้าพรรคตลอดไปนั้นเนี่ยสำหรับประวิตรมั่นใจเลือกตั้งครั้งหน้าได้สสเพิ่มแน่ เพิ่มแน่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เพิ่มมากี่คนนะครับท่านผู้ชมแต่ผมก็ยังสนับสนุนประยุทธ์นั้นเนี่ยไม่ใช่ใครวะประวิตรนะครับท่านผู้ชม มาแล้ว แล้วก็ผมก็นึกภาพครับท่านเฮ้ยอีก2 ปีนั้นเนี่ยประวิตรมันจะอายุเท่าไหร่วะเพราะว่าตอนนี้ก็ ถามคืออะไรจ้ะเนี่ยถ้าเดินต้าตุ่งตวงนะครับท่านผู้ชมหรือว่าถ้าเกิดเป็นภาษาที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นท่าเดินเต้นนกเอี้ยงครับท่านบางคนก็บอกว่าเหมือนเพนกวินเลยเดินอยู่แบบนี้อะไรประมาณนี้ยังงงนะครับท่านผู้ชมเอ้ยมันจะไปขึ้นเวทีปราศัยไหวหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยจะต้องมีการทำลิฟต์หรือไม่เอ้ยก็มีประชาชนหลายกลุ่มนะครับท่านบอกนะเนี่ยประวิตรต้องใช้แบบนี้เว้ยเฮ้ยแนะนำไปยังพลังประชารัฐแบบใช้วิธีโบราณนะครับท่านผู้ชมผูกเงื่อนอะไรประมาณนี้ไว้บน ไม้นะครับท่านแล้วก็เอาไม้มาดามอีกสองฝั่งแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าแล้วก็ผูกเชือกขึ้นไปนั่นเนี่ยแล้วก็ทำเป็นลอกข้างบนนะครับท่านผู้ชมประวิตรขึ้นมาครับท่านไฮโดรลิกไม่ต้องนะครับท่านผู้ชมใช้ระบบออโต้มือครับท่าน ออโต้มือตีนหรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นใช้พลังงานคนนี่แหละเพราะอะไรจ้าประหยัดพลังงานนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประวิตรก็ขึ้นไปละขึ้นไปแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าไอ้เราก็เคืองเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยสำหรับคนที่คิดแคมเปญนี้นะครับท่านผู้ชมเสียว่าอะไรจ้าเสียว่าประวิตรขึ้นไปแล้วนั่นเนี่ยไปได้สักพักหนึ่งไม้จะกระดกหลังกระดกหน้านะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะพังยับเยินคาลูเมนกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้ก็ยังคงฝันใฝ่นะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าในการที่อยากจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งยังไงวะอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้เอาเว้ยเฮ้ยกูก็เอาใจช่วยมึงนะเว้ยเฮ้ยประวิตร แล้วจะได้เป็นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ยังไม่ได้เป็นครับท่านเฮ้ยพลเอกประวิตรของผมนะเนี่ยตอนนี้พลเอกประวิตรมีคู่แข่งแล้วถามใครมาเป็นคู่แข่งกูบังอาจเหลือเกินใครนะบอกมาหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับท่านผู้ชม คู่แข่งในที่นี้หมายถึงว่าการอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีครับท่านเพราะว่าการเลือกตั้งรอบที่แล้วนั้นเนี่ยหมอวรงค์เดินละเดินไปไหนจ๊ะเอ้ยที่เวทีพิษณุโลกนะครับท่านผู้ชมที่นายวรงค์ครับท่านไปหาเสียงนั้นเนี่ยแล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะก้มกราบชาวพิษณุโลกแทบพื้นพระสุธากันเลยทีเดียวบนเวทีหาเสียงขออนุญาตอะไรขออนุญาตไปเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมคนพิษณุโลกครับท่านจะอนุญาตไม่อนุญาตไม่รู้นะครับท่านแต่ว่าสสยังไม่ได้เป็นเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นแล้วก็ปวดใจนะเนี่ยวันนี้มาอีกแล้วครับท่านหมอวรงค์นะเนี่ยสวนเดือดภูมิธรรมเวชยชัยครับท่านรองนายกเบอร์หนึ่งนะเนี่ยถามประเทศชาติปั่นป่วนเพราะใครโอ้ยก็เพราะพวกกปปสหรือเปล่าวะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านว่าปั่นป่วนเพราะใครนั้นเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันกันเลยทีเดียวแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจ้าก็ได้ออกมาตั้งหัวข้อประเทศป่วนเพราะใครอะไรประมาณนี้ไอ้บางส่วนก็เหลือเกินอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมบอกนะเนี่ยป่วนเพราะพวกมึงมาเป่านกหวีดเมื่อชั่วนาตาปีไอ้เราก็เข้าไปโต้เขานะครับท่านเฮ้ยไม่เห็นหมอวรงค์มันโผล่หัวกระบาลไปในม็อบนกหวีดเลยนี่หว่า enter ปังเกิดอะไรขึ้นจ้าชิบหายนะครับท่านผู้ชมทีนี้ทัวร์ลงผมเลยครับท่านบอกว่าเนี่ยว่าลงไปและอีกบางส่วนละจ้าอีกบางส่วนก็บอกยังไม่เคยเห็นภาพหมอวรงค์เป่านกหวีดนะครับท่านผู้ชม ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแล้วนะครับท่านไอ้บางส่วนก็เหลือเกินอีกแล้วนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยหมอวรงค์ต้องออกมาต่อต้านทักษิณอยู่แล้วเพราะอะไรจ๊ะเพราะว่ารู้สึกว่าจะเคยลงสมัครเป็นสสในสังกัดพรรคไทยรักไทยนะครับท่านผู้ชมก่อนที่ทักษิณจะตาดีครับท่านตาดียังไงวะเนี่ยแต่เพิดพ้นพรรคไปนะเนี่ยไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันไอ้บางส่วนก็อีกแล้วเว้ยเฮ้ยมาฉะหมอวรงค์ของผมนะเนี่ยหมอวรงค์ต้องเคืองเป็นพิเศษอยู่แล้วเพราะอะไรอีกแล้วจ้ะพี่โครงการ30 บาทรักษาทุกโรคอะไรประมาณนี้มาทำให้แพทย์ขาดรายได้ซึ่งไม่จริงนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ๊ะหมอวรงค์ก็เป็นคนดีนะครับท่านคนดีรักชาติจนตัวสั่นได้ไม่ใช่โอ้ยไม่มีมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยหมอวรงค์ครับท่านโดยตอนนี้กิจโพส Channel ถามหาอยู่อย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเอ้ยกิจโพส Channel นะเนี่ยช่องเพื่อนบ้านผมก็โดนหมอวรงค์ฟ้องไปครับท่าน1 ล้านบาทกันเลยทีเดียวมาแล้วจ้าหมอวรงค์ถล่มเละรัฐบาลโคตรโกงโกงทั้งโคตระอะไรประมาณนี้จะทำให้ไทยเสียดินแดนทางทะเลในอนาคตนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ จะเสียหรือไม่เสียไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆครับท่านอยากจะแนะนำให้หมอวรงค์นั้นเนี่ยประชาชนทั้งหลายเหลือเกินอีกแล้วนั้นเนี่ยฟังทางนี้ด้วยถามฟังเรื่องอะไรจ้าช่วยกันเลือกหน่อยได้ไหมว่าเนี่ยสักอะไรวะเอ้ยหมอวรงค์รอบหน้าอาจจะลงปาร์ตี้ลิสต์นะครับท่านผู้ชมส่งสสทั่วประเทศครับท่านมึงช่วยกันหน่อยเฮ้อะถามช่วยอะไรจ้ะเนี่ยช่วยกันเลือกให้หมอวรงค์ได้สัก 300,000 เสียงนะครับท่านผู้ชมเพื่ออะไรจ้าเพื่อที่จะได้มาปรากฏตัวในสภาครับท่านเพราะตอนนี้นั้นเนี่ยไม่มีสภาให้ไปถามทำไมไม่มีสภาให้ไปจ้าสอบตกนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ไอ้บางส่วนก็ค่อนแค่แกแบบนี้นะเนี่ยส่วนตัวผมล่ะจ้าส่วนตัวผมก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมผมเตรียมจะเลือกหมอวรงค์อยู่แล้วครับท่าน ถูกเปล่าวะ เลือกมันก็มี2แบบนะครับท่านผู้ชมเลือกที่จะกาหรือเลือกที่จะไม่กาอะไรประมาณนี้แล้วตอนนี้ประวิตรเป็นอย่างไรบ้างจ้าหลังจากตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเริ่มแล้วเว้ยเฮ้ยเริ่มไปเมื่อวานแล้วพลังประชารัฐถกขับไล่กวน20สสธรรมนัสไร้เงาประวิตรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ธรรมนัสร่วมประชุมอะไรประมาณนี้บางส่วนก็มีการถามนะเนี่ยมีดีลรับขายกล้วยปิ้งกันหรือเปล่ามีอะไรในกอไผ่หรือไม่อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันมาแบบศิระกูชิบหายอีกมีอิสระแล้วครับท่านแต่ไม่ใช่พุทธอิสระนะเนี่ยแต่มีอิสระเสรีแล้ว20สสกวนธรรมนัสพรหมเผ่าลั่นจากกันด้วยดีแล้วก็ยังเคารพประวิตรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็รอคุยพรรคกล้าทำครับท่านโดยตอนนี้อาจารย์แหม่มนฤมลพินโยสินวัฒน์นะครับท่านผู้ชมเปิดประตูแล้วเปิดประตูอะไรจ้าพรรคกล้าทำนะครับท่านผู้ชมสอที่รับสสกวนธรรมนัสพรหมเผ่าเข้าไปครับท่าน ไอ้กล้าทำนี่ประชาชนก็ถามนะเนี่ยกล้าทำนี่คือกล้าทำอะไรกล้าธรรมนัสหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่เอาเป็นว่าประวิตรพลาดอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวครับท่านปมที่ว่านั้นเนี่ยแตกหักกับธรรมนัสครับท่านแล้วก็ไปเห็นดีเห็นงามกับอะไรวะนายสามารถนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็โดนอัญเชิญครับท่านไปติดคุกติดตารางก่อนชั่วครู่ชั่วยามครับท่าน ประวิตรนะเนี่ยฟ้องศิระเจนจาคะ50 ล้านบาทอ้างชื่อในการช่วยว่ากล่าวหาว่าอ้างชื่อช่วยนายสามารถเจนชัยจิตวณิชหลุดคดีดีไอคอนแล้วก็จบฟ้องอาญาด้วยนะครับท่านผู้ชมศิระก็ไม่หวั่นเลยนะเนี่ยเตรียมตั้งทีมกฎหมายนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าตั้งแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยกับประวิตรนะเนี่ยผมยังเคารพอย่างต่อเนื่องครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้า แต่ กูก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะเนี่ยมันจะเคารพเพื่ออะไรวะเพราะอะไรจ้ะเนี่ยโดนฟ้อง50 ล้านบาทประชาชนตั้งคำถามอีกแล้วแบบนี้มันเป็นการฟ้องปิดปากหรือไม่เฮ้ยรู้ว่าแบบนี้จะเป็นการฟ้องอ้าปาก ก็ไปไม่ค่อยถูกแล้วนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าตอนนี้เริ่มแล้วครับท่านแล้วก็จุดเริ่มต้นนะครับท่านผู้ชมแห่งจุดจบใกล้จะเกิดเข้ามาขึ้นทุกทีแล้วหรือเปล่านะเนี่ยตามที่หลายสื่อวิเคราะห์ก็ไม่รู้เหมือนกันสิริกัญญามาอีกแล้วครับท่านจี้แจงให้ชัดภาษี 15% ใครรับภาระจุลพันธ์บอกแค่แนวทางการศึกษา ไม่มีธงนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็มีชาวเน็ตบางส่วนครับท่านไปขุดคลิปนางไหมสิริกัญญานะครับท่านไปออกรายการอะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจเราเป็นรัฐบาลเราต้องทบทวนนะเนี่ยในการที่จะปรับโครงสร้างภาษีเพราะอะไรจ้ะเนี่ยเพราะอะไรแล้วไม่รู้นะครับท่านผู้ชมฟังมาผ่านๆครับท่านแล้วแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเรียกร้องรัฐสวัสดิการนะครับท่านผู้ชมและน้องหนูเชื่อไหมจ้าว่าจะเกิดรัฐสวัสดิการไม่มีทางเชื่อนะครับท่านผู้ชมอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวครับท่านจะรัฐสวัสดิการได้นะเนี่ยอย่างน้อยครับท่านต้องดูแบบยุโรปเป็นตัวอย่างนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าภาษีนะเนี่ย50 60 40% นะครับท่านผู้ชมภาษีหนักครับท่านแต่ว่าสวัสดิการก็ดีนะเนี่ยส่วนประเทศไทยล่ะจ้า ได้มีข่าวไอ้นี้ออกไปไม่รู้ออกไปพันผือนะครับท่านผู้ชมก็มีกระโดดงับกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าเหมือนกับว่าออกเป็นการดักจุดๆอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านแล้วตอนนี้ล่ะจ้าเลือกตั้งนายกอบจก้าวไกลก็ประกาศนะครับท่านผู้ชมเตรียมแลนสไลด์ครับท่านทั้งแผ่นดินกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้ แล้วสุดท้ายตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้ารู้สึกว่ายังไม่ได้ชนะสักสนามนะครับท่านผู้ชมก็เอาใจช่วยครับท่านเอาใจช่วยใครจ้าเนี่ยน่าจะเป็นทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พรรคประชาชนแล้วก็ภูมิใจไทยครับท่านแล้วก็ประชาธิปัตย์เอาใจช่วยกันให้อย่างทั่วหน้านะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆขณะนี้ท่านกำลังรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุหรือว่าที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขสนใจอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม